ต่านชาติชนพุตธบริษัททั้งหลายวันนี้วันที่15มกราคม2534ในคัดเศษที่แล้วมาและตอนที่ตอนเย็บาลนี้ตอนนี้ก็เป็นตอนที่7เมื่อตอนที่6พูดกันถึงตอนที่5กับตอนที่6พูดกันถึงว่าตายไปเข้าโรงพยาบาลแล้วทำท่าอย่าตายแล้วไปนิพพาน แล้วก็เป็นการข้ามไปขอย้อนถอยหลังอีกนิดหนึ่งเข้าโรงยาบาลเมื่อพศสองพัน้าทุวนปีนั้นมีการอะไรเข้าแห่แหทางชนมากล่ะในความเขาจะแห่ไปจะอยู่หัวทางทางน้ำมีการเหยเรือไปตอนนั้นพอดี ในเมื่อเข้าถึงโรงพยาบาลแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตามธรรมดาของคนป่วยย่อมมีกำลังใจไม่แน่นอนนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่ากลัวก็คือผีคำว่าผีนี่เราทราบไม่ได้เพราะผีนี่มีทั้งสองประเภทคือผีดีกับผีไม่ดีความจริงผีน่ะดีแต่ว่าเป็นผีประเภทที่เขาใช้มาทำลายร่างก็ได้ ก็มีความาหวั่นหวั่นใจนิดหนึ่งคิดว่าเราไม่สบายผีอาจจะกวนก็ได้เพราะว่าเคยถูกมาแล้วตอนนั้นจึงนึกถึงว่าเวลานี้สถานที่นี้เป็นที่ของพระเจ้าตากสินมหาราชเพราะว่ากรมแพทย์ฐานเรืออยู่ก็อยู่กับกรมหานเรือใกล้ที่พระเจ้าใกล้พระราชวังพระเจ้าตากสินจึงนึกถึงพระเจ้าตากสินมหาราช ขอให้ท่านมาคุ้มครองคุณนาโปรดป้องกันด้วยว่าอาตมาเองขอใัยบุญบาร,รมีของท่านประ่มาอยู่ที่ของท่านถ้าผีร้ายจะเข้ามาทำร้ายก็ขอใป้องกันด้วยตอนนี้อดิฐานคือว่าตอนบูชาพระเสร็จ <c oughs> หลังจากนั้นก็น,นอนถึงเวลาประมาณทัก ประมาณสักสองทุ่มเสร็จ,เ,รจเห็นเขาเงียบกันหมดพยาบาลมีหน้าที่เอายามาให้แล้วก็กลับก็บอกว่าถึงเวลาพักได้แล้วครับเขาใหม่ๆแล้วถ้ามีอะไรก็กดเกร่งไปอยู่ห้อง้าอยู่ห้องพิเศษตึกที่หนึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่ามกกีก็ใส่กรอนขอโทษนะ ก็ใส่กลอนเมื่อใส่กลอนแล้วก็เปิดไฟไ้ไฟนะั้นไฟร้อยอยแรงเทียนยังสว่างจ้าอยู่แล้วก็ทางด้านหน้าต่างก็เข้าไม่ได้ก็เป็นน,นว่าเข้าม้งนอนเวลานั้นม้งรวดยังไม่มีพอเข้าม้งนอนแต่ยังไม่ได้ดับไฟวัสถานที่ใหม่ไม่กล้าดับไฟ ทั้งนี้เพราะอะไรพระวัดระแวงผีเพาตามโรงพยาบาลย่อมมีผีอยู่เสมอผีจะมีไม่ว่าที่ไหนคิดว่าถ้าสว่างใจสบายข้าไฟร้อยแรงเทียนมาให้ก็เปิดจ้าอยู่พอนอนศีรษะถึงหมอนจับอนาปานสติเรืต้องกำหนดรูล้ลมหายใจเขาออกภาวนาฮุทโทตาม หายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโทเพียงคู่เดียวเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาทางประตูตจะอย่าลืมว่าประตูน้นใส่กลอนเข้ามานุ่งกางเกงขาสั้นเป็นคนผิวขาวล่างเนื้อเต็มจะว่าท่วมก็ไม่เชิงท่วมเป็นคนเนื้อเต็ม ใส่เสื้อสีขาวสีสั้นหน้ามีกระเดียดไปทางเจ็กนิติท่าทางคล่องแคล่วว่องไวมากเดินเข้ามาถึงก็มายืนอยู่ข้างเตียงอัตมาก็มองมองมองดูแล้วก็จําไม่ได้ว่าเป็นใครท่านผู้นั้นก็ยิ้มท่านก็ยืนเฉยแล้วท่านก็ยิ้มท่านมองท่านก็ยิ้มอัตมามองอาตมาก็มายิ้ม เพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าใครกันแน่คือติดสงสัยถามจึงถามว่าท่านคือใครท่านผู้นั้นก็บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงใครท่านบอกให้ใครมาคุ้มครองเรองผีของท่านก็บอกกระสับอาตมาพูดถึงพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็เลยบอกว่าในเมื่อท่านนึกถึงพระเจ้าตากสินผมนี่ก็คือพระเจ้าตากสินยงมา ก็ถามว่านี่พระเจ้าต่างสินจริงๆหรือยังไงท่านสามาระสงสัยตอนไหนก็บอกกับท่านว่าพระเจ้าต่างสินจริงๆอ่ะทำไมแต่งตัวเป็นกุ้ยข้างถนนแบบนี้ล่ะนุ่งกางเกงขาสั้นน่าใส่เสื้อแขนสั้นท่านก็เลยถามว่าพระราชาจําเป็นต้องทรงเครื่องพระราชาตลอดวันอย่างนั้นใช่ไหม ไม่มีพระราชาองค์ไหนจะแต่งเครื่องพระราชาทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเวลานี้มันเป็นเวลาไปาเวทก็บอกกระท่านบอกว่าความจริงถ้ามาในนิมิตแบบนี้ควรจะมาในรูปของพระราชาทรงเครื่องพระราชาัยครบถ้วนเพราะว่าไม่มีความจําเป็นในการหนักรลอการลงรังถ้ามาได้ก็แสดงว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้ตกมรรท่านบอกว่าใช่ผมไม่ตกมรรก ถามว่าทำไมจึงไม่ตกนรกเขเลยบอกว่าผมตายในขณะที่ผมบวดก็ถามว่าเขาบอกถามว่าเขาว่าพระราชการที่หนึ่งสั่งประหารชีวิตใช่ไหมท่านก็ยิ้มแต่ว่ารู้มาจากใครแล้วก็ทำไมถึงไม่จำถามว่าจำอะไรบอกจำเรื่องเก่าี่นึกถึงเรื่องเก่าๆให้ดีสิ จำได้ไหมว่าสั่งใครใครสั่งให้ข้าขพระเจ้าตักสินแล้วใครรับพระเจ้าตักสินแล้วข้าไปส่งพระเจ้าตักสินที่นครศรีธรรมราชให้ไปอยู่ในถ้ำเวลานั้นพระเจ้าตักสินบทเป็นพระพอท่านพูดเท่านี้ก็งงหมดบอกไม่รู้เวลาโน้ไม่รีเวลานี้รู้ไม่ได้เพราะเวลานั้นเป็นลูกกระเพาะท้องมันอืด เธอทำไมเก็ไม่เคยคิดในเรื่องนี้เธอก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันถ้าว่าท่านสงสัยว่าผมไม่ใช่พระเจ้าตากสินท่านต้องการให้แต่งตัวกษัตริย์ผมก็จะแต่งตัวกษัตริย์ให้ท่านเห็นแล้วก็ท่านก็เลยแต่งตัวเป็นกษัตริย์ทรงเสื่องกษัตริย์พร้อมมหมดบรรดาท่านพุทธริษัทท่านมีความงามสง่าม,มากพระเจ้าตากสินมหาราชท่านท่านมาในเวลานั้นเป็นเวลาหน้าอย่างหนุ่นนมๆอยู่ รู้สึกว่าเป็นคนค่อนข้างสวยและถนาเพียบพร้อมทุกอย่างรักษาบริบูรณดีมากมีการคล่องแคล่วและท่านก็คุยต่อไปท่านบอกว่าเรื่องผีไม่ต้องกังวลนะครับในเขตนี้ผมขอยืนยันว่าผมจะคุมคมค้มครองท่านไม่ยอมให้ผีและสไสยศัตร์ใดๆมาทำอะไรกับท่านได้เลยก็าถามท่านว่าเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหน นก็ตอบว่าเวลานี้ผมเยืนอยู่คุยกับท่านไอ้เราก็โง,โง่ถามว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนท่านตอบว่าท่านจเจริญกรรมฐานแล้วใช่ไหมก็บอกว่าใช่ลองดูที่ว่าผมอยู่ที่ไหนนี่ผีกับคนทะเลาะก,กันพอพูดเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้มาหอนอีกแล้ว ยินเสียงหมาเข้าไมโครโฟนหรือเปล่าก็าไม่ทราบห่อหอนกันใหญ่ก็เลยบอกก็เลยกําลังใช้กําลังใจนิดหน่อยก็เลยบอกว่าตามภาพที่ปรากฏกับใจว่าพระเจ้าต่างสินตายจากความเป็นพระเวลานั้น,พร,น,นพระเจ้าต่างสินปรารถนาพุทธภูมิเวลานี้ในปัจจุบันเกิดชั้นดุสิตใช่ไหมถ้าบอกอย่างนี้มันก็ดีพูดถูกพูดตรงอย่างนี้ก็ดี แต่ควรจะรู้ต่อไปที่ว่าพระเจ้าตากสินไม่ตายแล้วใครทําให้พระเจ้าตากสินไม่ตายก็บอกไม่รู้ท่านก็นเลยบอกว่าท่านเลา่าความเป็นมาบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านก็เล่าความเป็นมาว่าพระเจ้าตากสินจริงๆท่านไม่ได้ตายแผนทุกอย่างเป็นแผนของท่านทั้งหมดรอนึงเป็นผู้รับแผนด้วยความจําเป็นและจําใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอนหนึ่งกับพระเจ้าตากสินนั้ค่ากันไม่ได้แน่เพราะพระเจ้าตากสินเป็นเจ้าพระเจ้าอยู่หวัวเป็นเจ้านายของรอนหนึ่งโดการที่สองก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กโดยการที่สามอยู่วัดกันมาด้วยกันโดยการที่สี่ต่อมาเบื้องหลังรับราชการทํางานรบรวมกันมาประการที่หพระเจ้าตากสินเป็นลูกเขยของราชการที่หนึ่ง แล้วลูกสาวเขาราชการหนึ่งคนหนึ่งไปเป็นชายาของพระเจ้าตัาากสินถ้าท่านรู้อย่างนี้ก็อย่าคิดว่าฆ่ากันไม่ลงแล้วแผนจริงๆที่ไม่ฆ่ากันพระเจ้าตัากสินต้องออกก็เพราะว่าเป็นหนี้เจ้าสัวเมือจงจีนเขาเขาจะเข้ามาก็เรียกว่าเขาจะเข้ามาทวงตัวหนี้ ไอ้เงินต้นท่านก็ไม่พอดอกเบีย้ยแต่ละที่จำระก,ก็ไม่พอเขาจะเอาทั้งต้นทั้งดอกเบีย้ยแล้วก็กก้กันใหม่ก็มีความจำเป็นจำใจต้องต้องสละราชสมบัติวางแผนให้รัชการที่หนึ่งกับพระราชวังบวรเวลานั้นเมืองขเมรแข็งเมืองพอดีไปตีเมืองขเมรให้นําลูกชายจนสององค์ไปด้วยเพราะถ้าตีเมืองขเมรได้ลูกชายของฉันเธอไม่ต้องออกมา ให้ครองเมืองขมิญแล้วเธอกลับเข้ามายึดพระนครท่านกบวฏแล่แกล้งทําเป็นคนสติฟันฟ่นเฟือนแต่ถ้ว่าพญาสันให้ไปทวงหนี้ทวงสวยที่อยุธยากระบคบคิดก,กับบรรดาเจ้าทหารในอยุธยากลับมาจับพระเจ้าตักสิพพ์ยาสันนี่โง่มาก ในที่สุดพระญาภัยที่เป็นหลานราชการที่หนึ่งอยู่นครราชสีมาเขายกทัพมาจาาับพญาพญาสันบบรีฆา่าแล้วก็ปล่อยพระญาตาสินให้อยู่ตามสบายในเมื่อราชการที่หนึ่งเข้ามาทราบว่าทางเมืองกรุงเทพบุญนไหวก็ไม่ได้ตีขมิเมื่อกลับเข้ามาแล้วก็มีกขไปก็พักทัพอยู่ที่ทางบางกะปิ ยังไม่เข้ากรุงเพราะยังไม่ทราบว่าในกรุงเป็นยังไงกันแน่ในที่สุดก็มีคนไปเชิญให้เป็นพระเจ้าอยู่หัวมาถึงที่วัดสเกตคือวัดสแก่ก็สระผมนั่นจึงเรียกว่าวัดสเกตหลังจากหลังจากนั้นก็เข้ามณคลลีลาในตอนนั้นก็เป็นของไม่ยากก็มีการประกาศว่าต้องเป็นปราบดาพิเศษคือข่าพระราชาองค์ต้น ต้องก่อนถ้าขึ้นราชาพิเศษใหม่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไปทางเสืบสันตนต,ติวงศที่ต้องชำระหนี้เขาอันนี้เป็นเรื่องโกงนี้กันเมื่อสั่งฆ่าก็เอานักโทษที่ต้องประหารชีวิตนั่ะใส่ถุงการฆ่าไปจ้าอยู่หวัวนี่ไม่ใย่ฟันคอทิ้งเขาใส่กระสอบโทษด้วยท่อนจันท แล้วใครจะรู้ว่าไอ้คนที่อยูสอตะมาเป็นใครท่านในที่สุดก็พาช่วยคณะก็พาพระเจ้าตากสินท่านต้องการไปอยู่นครศรีธรรมราชก็ไปอยู่ในถ้ำที่นครศรีธรรมราชเวลานี้ยังมีปรากฏอยู่ใครไปก็ได้ชาวบ้านก็รู้เขาจะพานาไปนล้นลูกชายพระเจ้าตากสินขององโตค่อยเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช องรลองลงมาก็เป็นพ่อคคาสําเภาท่านเลาให้ฟังตอนนี้แล้วก็ท่านก็คุยเรื่อยไปคุยกันตั้งแต่เวลาทุ่มเสร็จเสร็จไปถึงตีห้าครึ่งท่านก็บอกว่าเวลานี้มันใกล้สว่างแล้วครับผมจะต้องลากลับถ้าถามถาว่าผีทะ้ว่าไงถ้าบอกผีไม่ต้องกลัวทั้งกลางวันและกลางคืน ต่อไปไม่จําเป็นต้องเห็นผมอีกผมป้องกันแน่นอนเมื่อท่านยากาบก็เลยบอกว่าจะเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนมาที่นี่ไม่มีสตางค์ใช้เลยมีสตางค์ติดกระเป๋ามาแค่ยี่สิบาทไอ้เงินยี่สิบาทนี่ติดกระเป๋าเป็นประจำเงินที่มีอยู่ประจําตัวมีเท่าเนี้คือมียี่สิบบาทเพราะว่าคิดว่าจะเดินทางไปไหนจะได้ไปได้นอกนั้นสร้างวัดหมด สร้างวัดบางเลี้ยงพระหมดบ้างบางเลี้ยงพระบ้างหมดไปท่านถามว่าจะเอาอะไรก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้ขผอเล่นหวยสามตัวกันมีหวยไหมสามตัวบนก็ได้สองตัวล่างก็ได้ท่านก็บอกว่าสมัยเราใช้ศัพท์ว่าสมัยเราสมัยเราเราไม่ไม่เคยมีหวยรแบบนี้ ถามท่านว่าทาไมจึงใช่สรรพสมัยเราคําว่าเรานี่ไมไยว่าเคยเกิดร่วมกันท่านก็บอกว่าใช่สมัยนั้นท่านกับผมก็เกิดในสมัยเดียวกันแต่ถ้าว่าท่านพุทธบ,บริษัทอย่าเล่าเรื่องรายละเอียดเลยนะอาจจะเกิดในเวลานั้นอาจจะเกิดเป็นลูกชาวทุ่งชาวนาชาวปา่าชาวโดงก็ได้ชาวอะไรก็ได้ชาวได้ได้ทั้งหมด ถ้าไปเกิดสมัยเดียวกันแต่ว่าสมัยนั้นไอ้หวยสามตัวสองตัวประเภทนี่ไม่มีมีแต่หวยกอขอท่านบอกว่ามันมีแต่หวยกอขอนี่ไอ้หวยประเภทนี้ไม่มีผมก็เลยไม่รู้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมบังเอิญมีสตังติดกระเป๋ามายี่สิบห้าสตังท่านก็นฟักสตงังโยนลงไปใต้เตียงเห็นเลขยี่สิบห้าชัดท่านก็นลากลับ พอตอนเช้าหลานชายคือจ่าเอกสุนทรสังสุวรรณเวลานั้นเวลานี้เป็นเรือเอกก็พันจ่าเอกกุลาบนักนังสะุลไม่ออกก็มาหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจ่าเอกสุนทรเธอรู้อยู่อาตมาเคยเจอกรรมฐานรู้เลขหวยแต่เวลาดันเลิกเ,ลกเรื่องเรื่องหวยแล้วมันจะป่วยมันจะตายอยู่แล้วจิตใจสบายจิตใจสงบเรื่องการรู้ไม่ต้องการรู้ ก็เป็นว่าเธอก็มาถามว่าเมื่อคืนมีอะไรบังคับลงอาเขาเลียกตอบว่าเมื่อคืนนี้พระเจ้าตากสินมาหาเธอก็ถามว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าเรื่องอื่นคุยไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องความลับถ้าคืนคุยไปข่าวออกไปรู้อาก็ก,กลายเป็นคนบ้าเป็นว่าพระเจ้าตากสินยืนยันว่าท่านเป็นพระเจ้าตักสิน ท่านก็เล่าความเป็นมาตามที่ได้ฟังเมื่อกี้นิดหน่อยแล้วบอกว่าทงอางเกิดในสมัยนั้นแต่คงจะเป็นลูกชาวนาจนๆอยู่ข้างนอกเพียงให้รู้ว่าเวลานั้นมีต่เลขเลขจับยีกก่กีถ้าไม่มีเลขท้ายสามตัวขอเลขท้ายสามตัวท่านถ้าบอกผมไม่มีแต่ว่ามีสตังค์มายี่สิบห้าสตังค์เอาเหรียญสลึงแต่มันเป็นเลขยี่สิบห้าสตังค์ โยนลงไปใต้เตียงพอเขาฟังท่านนันปลากฏว่าข่าวตอนเช้าบรรดาท่านพุทธบริษัทข่าวมันไปเร็วจริงๆตอนเช้าปรากฏวททั้งโรงพยาบาลทั้งในรโรงพยาบาลน,นอกโรงพยาบาลรู้ข่าวกันเต็มไปหมดไอ้ข่าวอะไรนี่ไม่สําคัญเท่าข่าวหวยข่าวสัดดํานี่ยังไม่แน่นอนนักฟังกันไปฟังกันมายังไม่แน่นอนแต่ข่าวหวยนี่แน่นอน เป็นนั้นว่าเธออาตมาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นหวยเธอตีกันทันทีว่ายี่สิบห้านี่ต้องเป็นคู่ล่างเลขยกไทยสองตัวข้างล่างเล่นกันทั้งหมดจะว่าหมดโรงพยาบาลหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <c oughs> เล่นกันหนักจริงๆปรากฏมีจ่าเอกคนหนึ่งถูกได้เงินหนึ่งถุงเข้าสารแล้วก็สอบเข้าศาลจรต้องคิดัูเท่าไหร่ ได้แบงค์ใบละร้อยหนึ่งข้าวอข้าวสารในที่สุดเธอก็ลาออกไปนั้นไม่รู้ชื่อจาอะไรจำไม่ได้เป็นจ่าเอกเขาไล่ฟังแต่ไม่เคยเห็นหน้าก็รู้ความว่าเรื่องพระเจ้าตากสินในเวลานั้นก็คุยกันจําภาพได้ชัดว่าภาพพระเจ้าตากสินก็ภาพที่เขาปั้นหน้าไม่เหมือนกันแน่ จึงเอาหน้าภาพนั้นมาปั้นที่วัดท่าสูงในเวลาปัจจุบันแต่เรื่องนี้มันก็แปลกเวลาเขาปั้นเฉยๆธรรมตาธรรมดานี่ท่านเจ้าของก็มาตินอนแต่งนี่ให้แต่งตรงน,นั้นแต่งตรงน,นี้เอาภาพตอนที่ตีพันฝาคาศึกจ้ายุธยาออกไปทางด้านชนบุรีเมื่อตอนที่เป็นปูนจริงๆสีปูนน่ะเหมือนเหมือนมาก พอพอปิดทองแล้วหน้ากลายไปออย่างหนึง่งอันนี้เป็นอัศจรรย์ปิดทองแล้วมองไม่เหมือนแต่ก็ไม่เป็นไรก็บางทีกายใครอาจจะสงสัยว่าทําไมปั้นพระรูปพระรูปพระเจ้าต่าสินที่วัดท่าสงจึงไม่เหมือนที่ธนบุรีก็ต้องตอบว,ว่าปั้นตามภาพและก็เวลาปั้นก็ให้เจ้าของธรรมติเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้นี่เรากตามตามความเป็นจริงนะ ตอนนี้หลังจากนั้นต้อมาอีกคืนหนึ่งพอเวลาประมาณทักสี่ทุ่มก็มีคนคนหนึ่งมานั่งเก้าอี้ที่หน้าห้องมีลูกน้องสองสามคนคนนี้อ้วนๆเตียเต้ยๆผิวคล้ำแล้วก็เชะงกง่หน้าเขามาพอท่านเขารับไม่เป็นไรหรอกไอ้โรคกระเพาะเพียงเท่านี้ไม่ช้าก็หายแต่ระวังนะโรคต่อไปอย่ามาอีกใหม่ รอกต่อไปนี้จะมีอาการร้ายแรงมากท่านจะต้องนอนโรงพยาบาลถึงสองปีถ้านอนไม่ถึงสองปีก็อยู่ไม่ได้ถ้าออกจากโรงพยาบาลไปแค่วันเดียวจะถ่ายที่สองครั้งต้องเข้าโรงพยาบาลใหม่ถามว่าทําไมถ้าบอกว่าเป็นกฎของกรรมถามท่านว่าเป็นใครท่านบอกว่าผมเคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่เขอเป็นเจ้ากรมเขอแพทย์ใหญ่ ก็เป็นั้นว่าตอนตื่นขึ้นเช้าก็ถามเลยอเอกเอเอจ่าเอกนะจะไปรันั้นเวลานี้ไปลลลเลยเ,เอกเลยเอกสุ้นทอน,ท,นทั้ทุกวันถางคนนี่คือใครเธอตอบว่าคนนี้คือหมอสงวนเคยเป็นแพทย์ใหญ่ที่นี่ที่เจ้ากรมันเองและในที่สุดคืนที่สามก็มีปรากฏว่าเวลาเดียวกันมีคนร,ร่างเหมือนฝรัง่งมายืนมองไปมองมาที่ข้างเตียง ต่อมาก็ถามพวกนายทหารพวกพวกยาบาลถามว่าคนนี้คือใครเขาบอกหมอเล็กรูปร่างคลายคล้ายฝรัง่งก็เป็นว่าในปีพศ2500ปีนั้นเป็นวันตัดเชือกคือป่วยคราวนั้นก็ไม่มากนักแต่ว่าเป็นคนไม่มีสตังค์พระท่านไปค้น,คนสตังในอุติได้มาอีก180บาท หลงด้วยตาหนังสือบ้างอะไรบ้างกระรงความมีสตางค์จริงๆสองบาทเครื่องอุอการใช้ก็ไม่มีแต่คนบานองโครก็ใจดีจริงๆไม่เคยมีใครไปเยี่ยมเลยแต่มีคนไปเยี่ยมทุกวันเดี๋ยวคนที่อื่นทุกวันมีแขกทุกวันเต็มห้องหมอก็อนุญาตเป็นพิเศษถ้าเยี่ยมมหาวิระแล้วก็ปล่อยเลยท้านี้เพราะอะไรเพราะว่า ในเมื่อเขาให้กระตังเขาถูกหวยเขาให้กระตังแล้วก็ใช้นอนชนี่ชื้อกินตามตามที่ต้องการของคนป่วยคือบางทีอาหารที่โรงพยาบาลจัดให้มันเป็นที่ไม่พอใจแล้วไม่ถูกเรียกว่ากินไม่สะดวกแล้วกันก็ใช้กาซื้อมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเร,รือเออเรือเอ้นทอนสุนวนเน,นี่ยมีความห่วงใยมากกับกุหลาบาพันจา่าต่อมาเป็นเรือตีเรือตีกุหลาบ ช่วยการรักษาเป็นอย่างดีต่อมาก็มีคนรู้ข่าวก็มาหาหวยก็ไม่มีหวยให้เขาพระเจ้าตากสิ่งก็บนมาให้หลังจากนั้น,นคืนหนึ่งหลวงพ่อไปก็ปรากฏว่าจงให้หวยเขาที่คนท,ที่จะได้มีสตางกินมีสตางใช้ก็บอกว่าผมป่วยอย่างนี้ไม่ไว้ใจตัวเองคอรับ เพื่อนชาญสมาบาิพันฟันเพือนได้ทิพย์ขุยนันฝันเพือนได้อาจจะมีอุปาทานเกิดขึ้น่านบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหวยออกฉันจะมาบอกให้หนึ่งตัวเอาแค่ตัวเดียวนะจะบอกเท่าไหร่ตัวแล้วก็จะบอกที่นอนให้มันจะอยู่ข้างหน้าและอยู่ตรงกลางอยู่ข้างหลังจะบอกให้แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเป็นดั้งเวลานั้นไม่ทราบหมอชื่ออะไร นึกไปออกเธอมาดูอยู่เป็นโบติทุกวันก็บอกอาจารย์เขารับเวลานี้ผมอยากจะซื้อรถสักคันบอกเอางี้ก็แลวกันหมอเอาหวยไปหนึ่งตัวเธอก็ไปเล่นหนึ่งร้อยบาทมันก็ได้สามรอบาทเธอก็เงินสัหนึ่งบาทเก็บเอาทุนเก็บวันที่สองก็เล่น200บาทก็ได้มาหกรบาทวันต่อไปก็เอาหกรบาทแทง แทงเลื่อยขึ้นไปถึงพันบาทพอถึงบันบาทก็เล่งคราวละพันคราวละพันเวลานั้นปรากฏรถเบนซ์มาใหม่ๆราคาหกพันหกพันบาทแต่ว่าปีนั้นขึ้นราคาเป็นเก้าพันบาทหมอคนนั้นเอาเงินซื้อรถเบนซ์ได้เมื่อซื้อรถเบนซ์แล้วเธอก็จะบอกต่อว่าอาจารย์ครับไม่มีค่าน้ำมันก็ให้เธอคราวละตัว เธอจะรวยเท่าไรก็ไม่ทราบกรมความว่าการป่วยเขานั้นมีแขกมากประจำทุกวันทางท่าราชบัณฑิตข้างบนพอมาถึงปับ๊บทหารจะถามว่าไปหามหาวีระที่โรงพยาบาลใช่ไหมแขกบอกว่าใช่ยามก็ใจดีถ้าบอกบอกมหาวีระยามก็ปล่อยให้เข้ามาทันทีและยามก็สะกดรอยตาม ไม่ใช่พยายามเกรยียมไว้จะขโมยของยามอยากจะฟังว่าให้หวยเลขอะไรก็เป็นนั้นว่าอาหารก็การกินบริโภคกับบริบูรณ์ทุกอย่างอาหารมันเต็มโต๊ะเกินที่จะกินคนไข้สักสิบคนก็กินไม่หมดคนที่ไม่เป็นไข้สักสิบคนก็กินหมดในเมื่อฉันไม่หมดก็เป็นหน้าที่ของพยาบาลพยาบาลต้องทําความสะอาดห้องอาหารไปห้องไปเศษ เขาก็ต้องเก็บไปชำระล้างแต่สิ่งที่น่าอัศจย์ก็มีอย่างหนึ่งว่าไอ้อึงทอดเน่ยอาตมากินไม่ได้ฉันไม่ได้สงสารเขาทอดมาทั้งตัวแต่เป็นที่น่าแปลกใจวันแรกเขาอื่งทอดมาถวายหนึ่งตัววันต่อมาปรากฏอื่งมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันอาลู้ภายหลังประวัทหารนายทหารที่นั่นแกชอบกินอื่งกับเหล้า ระซิบบอกแข่ที่มาบอกอาจารย์น่ชอบกินอึงออ่งทอดอึ่งทอดจะได้มีมากทุกวนก็เป็นว่าสําหรับวันนี้บรรดาท่านพุทโดยสารก็จบลงแค่อึง่งเพราะเวลาบอกสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วข้อลาก่อนข้อความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลต้องมีแต่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี